และเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีพลเอกเปรมติลสุรานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีนำผู้บัญชาการเหล่าทัพได้แก่พลเอกเรืองโรจน์มหาสรานนท์พลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกสนธิ บุญยรัตกลินผู้บัญชาการทหารบกพลเรือเอกสถิรพันธ์เกยานนท์ผู้บัญชาการทหารเรือและพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุขผู้บัญชาการทหารอากาศเดินทางเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระตำหนักจิตรลดาละโหฐานพระราชวังดุสิตเพื่อถวายรายงานถึงสถานการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้นขณะนี้
เสร็จ ไม่อยาก ทั้งที่ เป็นคนที่ เป็นคนที่ดี อาจจะ สงวนหน่อย แต่ว่า เป็นคนดี สงสารมากที่จะต้อง ต้องทำงานอย่างนี้ แต่ว่า เรียกว่า แม้จะทำอะไรก็ไม่มีไม่มีทางจะว่าอะไร เพราะสำคัญเวลาทำอะไรถูกไปอย่าง ไม่ได้ ไม่มีผิดพลาด ไม่มีคน ต้องว่าอะไรนะ แต่จนจนถึงที่นี้ก็ ผ่านพ้นไป ได้ดี
โดยพระบารมีพระองค์ที่ช่วยข้าพเจ้าให้ เกิดความเรียบร้อย ประชาชนทั้งประเทศเลยจงรักภักดี
ต่อไปนี้ก็มีอีกเรื่อง